ตอนนี้ผมยังอยู่ บ้านดาวเหนือนะครับหมู่ที่เจ็ดนะครับ เดิมก็เป็นคุ้มดาวเหนือของบ้านดอนยานางนะครับ ปัจจุบันนี่ก็แยกออกมาเลยครับเป็นบ้านดาวเหนือนะครับเป็นหมู่ที่เจ็ดนะครับเนี่ย บ้านดาวเหนือหมู่ที่เจ็ด เอาพาพี่น้องเบิ่งนะครับไปเรื่อยๆ ประมาณสามสิบปีนะครับ ขยายเร็ว บ้านขยายเร็วมากนะครับใหญ่ เปลี่ยนแปลงหลายนะครับ โอ้ฝนแหลมาแล้วครับ ผมสิรีวิวฮอดใสนะครับนี่มาแล้วฝนแหลมาแล้วนะครับ ตอนนี้บ้านดาวเหนือนะครับผมย้อนกลับขึ้นมานะครับอันนี้เป็นบ้านดาวเหนือหมู่ที่เจ็ดครับ โอ้บ้านนี่สิอยู่ที่กันครับแต่ว่าเป็นบ้านหลังใหญ่ๆสวยงามนะครับ นะครับ ก็ ขยายเร็วครับค่อนข้างเสียอาจจักหน่อยนะครับเพราะว่าบ้าน ขยายตัวเร็วนะครับประชากรเพิ่มหลาย นะครับ นะครับอันนี้เป็นคุ้มดาวเหนืออยู่นะครับ คุ้มดาวเหนือ นะครับเป็นคุ้มดาวเหนืออยู่ ฝนก็มาแล้วครับแหล่ทัดถาดมาแล้ว นะครับเดี๋ยวรีวิวให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ อ่ายังเป็นคุ้มดาวเหนืออยู่ครับโอ้บ้านสวย นี่ครับบ้านนี้ด้าน ซ้ายมือผมนี่สิเป็นหมู่ที่หนึ่งนะครับบ้านดอนยานางหมู่ที่หนึ่ง นะครับส่วนด้านขวามือสิเป็นหมู่ที่เก้านะครับ หมู่ที่เก้านี่คือคุ้มสีสังคมนะครับคุ้มสีสังคม นะครับคุ้มสีสังคม เป็นหมู่ที่หนึ่งอยู่ครับยังเป็นหมู่ที่หนึ่งอยู่ ด้านนี้สิเป็นหมู่ที่เก้านะครับหมู่บ้านสวยนะครับหมู่ที่เก้า บ้านศรีสังคมครับ นี่เป็นหมู่ที่หนึ่ง นะครับหมู่ที่หนึ่งกับหมู่ที่เก้านะครับ หมู่ที่หนึ่งบ้านดอนยานางครับหมู่ที่เก้านี่บ้านศรีสังคมนะครับหมู่ที่เก้า โอ้เจ้าบ้านหลังสวยๆนะครับบ้านหลังใหญ่ๆนะครับ อันนี้สิเป็นหมู่ที่หกแหละครับบัดนี้ หมู่ที่หกนี่ยังมีชื่อว่าบ้านดอนยานางคือเก่าอยู่ครับ บ่ได้เปลี่ยนชื่อนะครับนี่ หมู่ที่หกครับด้านนี้กับหมู่ที่หกเดี๋ยวนี้ผมกำลังอยู่หมู่ที่หก บ้านดอนยานางนะครับตำบลดอนสมบูรณ์อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ จะบ้านสวยๆครับเอาทายพี่น้องเบิ่งบ้านสวยๆนะครับ ผมกำลังแลนอยู่หมู่ที่หกนะครับ นี่ครับมาถนนเส้นนี้ อันนี้เป็นหลักบ้านนะครับอันนี้ครับเป็นศาลหลักบ้าน แต่เดิมก็จะเป็นคุ้มหลักบ้าน เป็นหมู่ที่หก หมู่ หมู่ที่ห้าครับหมู่ที่ห้านี่ครับ บ้านดอนยานาง นะครับ โอ้บ้านสวยครับบ้านสวย อันนี้เป็นหมู่ที่หกนะครับด้านซ้ายมือผม ซ้ายมือนี่เป็นหมู่ที่หกนะครับ ส่วนขวามือผมเป็นหมู่ที่ห้านะครับนี่เป็นหมู่ที่ห้า หมู่ที่หกหมู่ที่ห้า นะครับ หมู่ที่หกหมู่ที่ห้านี่ก็สิเป็นวัดแล้วครับนี่เป็นวัด โอ้บ้านไม่ได้หลังสวยๆครับแต่ว่าก็แออัดกันจักหน่อยครับ นี่ครับเป็น หมู่ที่ห้าครับนี่หมู่ที่ห้า อันนี้เป็นวัดดอนยานานะครับเป็นวัดประจำหมู่บ้านนะครับ ถนนแยกกันตรงนี้สิเป็นหมู่ที่หมู่ที่แปดนะครับนี่หมู่ที่แปดอยู่ขวามือผม ด้านนี้ก็สิเป็นวัดนะครับ หมู่ที่แปด หมู่ที่แปดนะครับอยู่ข้างวัดคือหมู่ที่แปดนะครับนี่แต่ก่อนสิเป็นคุ้มโรงเรียน เดี๋ยวนี้หมู่ที่แปดเป็นตั้งชื่อใหม่ครับเป็นบ้านสามัคคีนะครับ ครับอันนี้เป็นวัดดอนยานางนะครับ เป็นวัดดอนยานางครับนี่วัดดอนยานาง นะครับ เป็นวัดที่พัฒนา โอ้เจริญครับเจริญ อันนี้คือโบสถ์นะครับโบสถ์โบสถ์หรือสิมนะครับ โบสถ์หรือสิม อันนี้เป็นศาลานะครับนี่เป็นศาลาด้านนี้สิเป็นศาลา ศาลาหลังใหม่ครับ ศาลาหลังเก่าสิเป็นไม้อันนี้เป็นศาลาหลังใหม่นะครับ ศาลาหลังใหม่ โอ้ฝนมาเลยครับขี่รีวิวฮอด ใส่แล้วครับฝนตกแล้ว เป็นวัดประจำหมู่บ้านนะครับ อันนี้เป็นสถานที่กักตัวป่ะครับนี่โควิด วัดดอนยานางนะครับ วัด ดอนยานางนะครับก่อตั้งเมื่อพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบนะครับ โดยมีพระศรีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมกับชาวบ้าน สร้างวัด ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่สิบ ตุลาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม วัดดอนยานาง ตั้งอยู่ดอนสมบูรณ์อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับเป็นวัด สังกัดมหานิกายนะครับ มีเนื้อที่สิบเอ็ดไร่หนึ่งงาน นะครับถ้านับจนถึงปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วัดดอนยานางนี่ก็ตั้งมาแล้วหนึ่งร้อยสิบสี่ปีนะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ปีนี่โอ้โดนนะครับหนึ่งร้อยสิบสี่ปีนี่ นะครับ เป็นวัดประจำหมู่บ้านเลยครับประจำ ทั้ง หกหมู่บ้านนะครับ นะครับเป็นวัดทั้งหกหมู่บ้าน นะครับแล้วก็สิมีวัดหนึ่งอยู่นอกบ้านนะครับอยู่ทางบ้านดาวเหนือ นะครับคือวัดสว่างโพธิ์ทองนะครับ แล้วก็มีอีกวัดหนึ่งนะครับเป็นวัดป่านะครับ วัดป่า โอ้ยฝนมาแล้วครับนี่ฝนมาแล้วผมเสียวิวฮอด จังไดว่าล่มมาแล้วครับโอ้ล่มมาแล้วครับผมออกไปก่อนครับล่มฝนที่ตกครับ ที่เหลียวต้นนานี่คือหมู่แปดนะครับหมู่แปดหรือเรียกว่าบ้านสามัคคี แต่ก่อนเพิ่นเอิ้นคุ้มโรงเรียนนะครับเป็นคุ้มโรงเรียนเดี๋ยวนี้เป็นเป็นบ้านสามัคคี หมู่ที่แปดนะครับ อันนี้เป็นหมู่ที่แปด หมู่ที่แปดนะครับ นะครับผมออกมาหม่องเขามาครับหม่องเก่าผมหล่อมาฝนที่ตกครับ อันนี้เป็นบ้านดอนยานางหมู่ที่แปดนะครับเปลี่ยนชื่อเป็นบ้านสามัคคีนะครับ ฝนที่ตกครับ เดี๋ยวดูพาพี่น้องเขาซอยนี่ครับเขาซอยนี่เบิ้ง เขาเบิ้งหมู่แปดนะครับ นะครับอันนี้คือ บ้านสามัคคีหมู่แปดนะครับนี่ เป็นบ้านสามัคคีหมู่แปดฝนที่ตกครับแหลมาแล้ว โอ้นะครับฝนก็ได้ ผมพาพี่น้องรอเบิง หมู่ที่แปดนะครับเนี่ยเขากลางเลยครับพากลางหมู่ที่แปด นะครับเป็นบ้าน ใหม่ก็มีครับบ้านสมัยใหม่ก็มีนะครับ นี่ครับ บ้านสีที่กันนะครับบ้านดอนยานางเพราะว่า ประชากรหลายครับขยายขึ้นมาหลาย นะครับนี่เป็นหมู่ที่แปดนะครับเป็นหมู่หมู่ที่แปด คุมโรงเรียนครับสมัยก่อน เอิ้นคุมโรงเรียนแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นตั้งเป็นหมู่บ้านใหม่แยกออกมาจากบ้านดอนยานางเอิ้นว่า บ้านสามัคคีนะครับหมู่ที่แปด บ้านดอนยานางนี่ก็อาชีพก็ ทำไร่ทำนานะครับทำไร่ทำนาทำสวน นะครับสวนที่มีชื่อเสียงคือสวนแตงโมนะครับ ทำแตงโมนี่สิเป็น ทำชื่อเสียงเลยครับไผบ้านดอนยานางนะครับ แตงโม เอาไปขายอยู่ที่ ตลาด โคกดอนหันนะครับ ตลาดโคกดอนหัน เดี๋ยวผมพาพี่น้องออกไปฝนที่ตกครับ ฝนจะตก โอ้เดี๋ยวบ้านที่สวยครับ เป็นหมู่แปดนะครับนี่หมู่แปดอยู่ หมู่แปดบ้านสามัคคีนะครับ ฝนจะตก บ้านหลังที่สวยครับอยู่ข้างนอกถนนรอบนอกครับนี่ เป็นถนนรอบนอกของหมู่แปดนะครับ โอ้เบิ่งบ้านที่สวยนะครับดูบ้านสวยๆของหมู่แปด นะครับผมออกจากบ้านไปแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะครับ เมื่อนี้พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งบ้านเกิดนะครับก็โอ้เปลี่ยนแปลงหลายครับเจริญขึ้นหลาย ผมก็จำไม่ได้จนหลงนะครับเพราะว่าใหญ่ขึ้นหลายเปลี่ยนแปลงหลายเติบครับ นี่เป็นผักปลอดสารพิษนะครับนี่ ปลูกผักปลอดสารพิษ โอ้ หลากหลายอาชีพครับแต่ว่าอาชีพที่ หลักๆนะครับของพี่น้องบ้านดอนยานางก็คือการทำนานะครับทำนาทำสวน สวนแตงโมครับที่มีชื่อเสียง ระดับประเทศเลยนะครับ สวนแตงโม เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเขาเบิ่งโรงเรียนนะครับ โรงเรียนที่ผมเคยเรียนอยู่สมัย แต่น้อยๆนะครับ อืมเบิ่งอาคารเก่า โอ้อาคารเก่ามากนะครับบ่คือเก่าเลยเปลี่ยนแปลงหลาย นะครับ เปลี่ยนแปลงเยอะ นะครับ อันนี้เป็นหมู่ที่หกนะครับร่มก็แห้งอันนี้อยู่ข้างวัดเป็น นะครับเป็นหมู่ที่หกครับนี่หมู่ที่หก นะครับ หมู่ที่หก อันนี้เป็นวัดดอนยานางนะครับ หมู่ที่หกบานนี้มานี่สิเป็นหมู่ที่หนึ่งนะครับสี่แยกไปนี่ อันนี้เป็นหมู่ที่หนึ่งครับนี่ หมู่ที่หนึ่งหมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นบ้านดอนยานางครับบ่เปลี่ยนชื่อ นะครับยังเป็นบ้านดอนยานางคือเก่าอยู่ครับนี่ ชื่อบ่เปลี่ยน บ้านดอนยานางหมู่ที่หนึ่งนะครับนี่ โอ้บ้านสวยครับรั้วรอบขอบชิด นะครับ ดอนยานางหมู่ที่หนึ่ง นี่ครับ คุ้มนี่เอิ้นคุ้มสระแก้วครับสมัยก่อน คุ้มสระแก้ว นะครับออกไปก็จะเป็นสภาตำบลนะครับที่ผมไปมาแล้วเดี๋ยวคนที่ว่าเขา หมู่หนึ่งนะครับพากลางหมู่หนึ่งไปเลยครับนี่ พากลางหมู่ที่หนึ่งนะครับนี่ บ้านดอนยานาง หมู่ที่หนึ่งครับโอ้บ้านที่กันจังหน่อยครับเป็นบ้านที่กัน อันนี้ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง โอ้เป็นผู้หญิงเลยครับนี่ เป็นผู้หญิงผู้ใหญ่บ้านหญิงนะครับ หมู่ที่หนึ่ง นะครับ บ้านดอนยานางนี่เป็นบ้านที่ใหญ่นะครับบ้านที่เจริญนะครับบ้านเก่าแก่ นะครับ ร้อยกว่าปีนะครับที่มาตั้งบ้าน นะครับ ประกอบอาชีพทำไรทำหน้านะครับทำสวน นะครับโดยเฉพาะสวนแตงโมนะครับการปลูกแตงโมของบ้านดอนยานางนี่สิมีชื่อเสียงเลยครับ อ่าจะมีชื่อชื่อเสียงนะครับ ไปขายอยู่ตลาดโคกดอนหันนะครับ ที่บ้านโคกศรี อ้าวผมจะไปด้านนี้ อันนี้สิเป็นสีคุ้มสีสังคมครับ สีสังคมนี่สิเป็นหมู่เก้า นะครับ ด้านนี้สิเป็นดาวเหนือนะครับหมู่ที่เจ็ดนะครับนี่ดาวเหนือหมู่ที่เจ็ด อันนี้เป็นถนนแดน นะครับ เป็นถนนแดนกันนะครับ โอ้บ้านอยากอยากที่กันครับ เพราะว่า ประชากรหลายขึ้นนะครับก็ แยกครอบครัวแยกหยังก็ อยู่นี่นะครับ ถือว่าเป็นบ้านที่ ที่ชิดกันนะครับ ชิดกันเติบนะครับบ้านดอนยานาง อันนี้เป็นหมู่ที่เจ็ดครับข้างขวามือผม อันนี้เป็นหมู่ที่เก้า หมู่ที่เก้านี่คือคือบ้านศรีสังคมนะครับ บ้านศรีสังคม เดิมเนี่ยที่เอิ้นคุ้มศรีสังคมนะครับ ต่อมาแยกบ้านออก นี่ครับศรีสังคมหมู่ที่เก้านะครับ อาจจะเป็นบ้านศรีสังคมหมู่ที่เก้านะครับนี่ นะครับ อันนี้เป็นเป็นด้านซ้ายมือผมเนี่ยครับศรีสังคม แต่ว่าด้านขวามือสิเป็นดาวเหนือครับ ถนนสิแบ่งกัน สิเป็นคุ้มดาวเหนือ เดี๋ยวผมพาพี่น้องขึ้นไปทาง คุ้มดาวเหนือนะครับ ขึ้นไปทางคุ้มดาวเหนือด้านนี้สิเป็นไงนะครับ โอ้เดี๋ยวบ้านหลังสวยๆเลยครับ รั้วรอบขอบชิด นี่ครับ บ้านดอนยานางตำบลดอนสมบูรณ์อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ โอ้เป็นคุ้มสีสังคมครับ คุ้มสีสังคม โมเมนดาวเหนือนะครับ ตรงนี้ผมอยู่นี่คือสีสังคมนะครับ เป็นหมู่เก้า นะครับ เป็นหมู่เก้าสีสังคมอยู่ครับนี่ นะครับ นี่ยังสิเป็นดาวเหนือครับพี่ขึ้นมาพี่เลยครับ ถนนเมื่อกี้นี่แยก นี่ครับ โอ้ยบ้านสวยๆหลังสวยๆฝนตกแล้วครับ ฝนลงเม็ดแล้ว ผมรีวิวบ่ได้จบจ่อยบ้านสวยๆนะครับ บ้านสวยๆฝนลงเม็ดแล้วนะครับเนี่ยตลาด บ้านสวยๆนะครับ โอ้นะครับนี่ อันนี้เป็นดาวเหนือนะครับ คุ้มดาวเหนือ ลงเม็ดแล้วครับฝนลงเม็ดแล้ว นี่ครับเป็นคุ้มดาวเหนือครับเดี๋ยวนี้ ดาวเหนือแต่ว่าฝนตกแล้วครับเดี๋ยวนี้ ฝนตกแล้ว <laughs> ผมรีวิวก็ได้จบจ่อยนะครับบ้านดอนยานางยังเหลืออีกหลายสายครับที่ผมไม่ได้ไป นะครับ นะครับกลับมาคุ้มดาวเหนือ ฝนลงก่อนครับนี่ฝนตกก่อน เอาผมก็ขอจบ คลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับ ฝนตกแล้วนะครับ อยู่คุ้มดาวเหนือนี่แหละครับขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามรับชม นะครับมื้อนี้ผมมารีวิวบ้านเจ้าของครับเป็นบ้านเกิด บ้านดอนยานางนะครับตำบลดอนสมบูรณ์อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ